เชิญเลยค่ะ
อ้าวข้างหลังยางๆซื่อๆเด้อพี่น้องคนพายกมือกันยกเด้อ เพิ่นเปลี่ยนท่านี่แล้วเพิ่นเปลี่ยนท่านี่แล้ว เออโอ้ยคือพี่น้องบ้านเฮาเอาบุญน้ำกัน ผู้ใดก่อนเนี่ยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ ผู้ไอ้สาวรางวัลขางเคียง อ่ามาแห่ด้วยกันเด้อพี่น้องผู้ใดมาสามาเร็ว อ่ะป้ายเด้อป้ายเจ้าจะจำเด้อป้ายงวกหลังแน่เด้อ อ่ะยางอันงวกหลังแน่เด้ออันป้ายถาเพื่อแน่ยุดถาเพื่อแน่ค่ะ นี่หยังนั่งล่ำอยู่ทางหน้า ปราสาทป้ายสิส้นคนนั่งล่ำแล้วเบรกก่อนค่ะถาก่อนค่ะ เบรกก่อนป้ายเบรกก่อนงวกเบิ่งนั่งล่ำนะคะห่างกันแห้ง
ฟ้อนติล่ะฟ้อนฟ้อน
กดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม ก็เป็นผลงานที่ เก็บสะสมมานะซึ่ง ได้ทำ record ไว้นะครับให้พี่น้องของเราได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับว่าวิถีของบ้านเราเนี่ยมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือทำกินในถิ่นบ้านเกิดนะครับในถิ่นบ้านเกิดอันนี้ก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพอาชีพที่ วิถีบ้านเรานะครับควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับให้ ให้ตัวเองสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าบางคนอาจจะไม่ได้ เกิดมาแล้วเก่งหรือทำเป็นเลยนะ อาชีพวิถีการทำไร่ทำนานะครับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับที่ท่านไปเห็นมาท่านก็เก็บมาบันทึกอาชีพต่างๆที่ในตำบลเรานะครับ ครับ
อ่าหมู่สิบสองค่ะ
ครับเชิญหมู่สิบสองนะครับ อากาศร้อนเนาะช่วงนี้ก็
อากาศร้อนนะคะ
นะครับสามารถบันทึกภาพ
เราเข้าร่มก่อนเลยค่ะ
ใหญ่อุดรูดเลย
เชิญครับ
หมูสองใหญ่เนาะ
โอเค สิบสี่เลยครับ เชิญครับ
ตั้งแต่เห็นมากับเขาจีนี่ละใหญ่
สิบสี่สิบห้าตามเลยครับอากาศร้อน
เขาจีบ้านเจ้ามักใหญ่ๆเนาะนี่เบิ้งของเขาเอา
ห้าสิบหกตัน
ครับอากาศร้อนนะครับ
เปาะแอแปะอยู่นี่
เหลืออยู่หมู่หนึ่งยังไม่มานะ
เพราะว่า
อันนี้บ้านไหนจ้
คะเหลือบ้าน
ช่วงแห่นี่ก็
า บ้านไหนคะนี่
เหงื่อย้อยทีเดียวนะครับ
ค่ะตอนนี้เรารอนะคะเรารอประธานในพิธีนะคะพี่น้องเราก็สามารถ
ของบ้านคันโยงขึ้นหน่อยๆดำๆแนวนี่เนาะ
ไปดื่มน้ำนะคะสามารถ
ว้าวเลนว้าวเลน เออ
ครับ
ไปเข้า
เดี๋ยวโอ้ย
ทาง
ห้องน้
ดำแสบบ่เอาแสบ
องค์การบริหารส่วนตำบล
ำทักทาย
ก็แสบ
ก็เตรียมน้ำ
กันได้นะคะ
นี่ละสิได้บ้านขยุงนี่ละนี่
น้ำชากาแฟนะครับอยู่ด้านหลังเต็นท์อำนวยการนะครับสามารถ ดื่มได้นะครับ
บ้านไหนจ้าอันนี้บ้านไหน
ก็มีเจ้าหน้าที่ จากองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทนะครับไว้ให้บริการตั้งแต่
น้องอาคุณ เดี๋ยวสิมาเอาได้จองไว้ตัวนี้
วันงานวันแรกเลยนะครับมาบริการพี่น้องของเรานะครับ
ค่ะ ท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพนะคะก็สามารถไปถ่ายภาพได้นะคะ
โอ้ยบักผิดไปตั้งแสบแท้ บ้านไหนเนาะค่ะนี่ ปาโด จองลูกนี้ อุ้ย เป็นตะแพงแถวบ้านไหนนี่ เก้าค่ะ ฮะหมู่เก้า ปาโถ เขาใส่แบบ เขาใส่แบบถาดลุ่มๆนั่นบอก โอ้
อ่าก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเราทุกท่านนะคะ
โอ้มันนิ่มเนาะโอเคค่ะ
พักก่อนเด้อพี่น้อง สักครู่นะคะสักครู่
ต่อเลยจ้า บาดมีหอดบักม่วงไงบัดนี้ อันนี้บ้านไหนคะนี่ บ้านพนะอ๋อเมืองหมู่เก้าทั้งหมดเลยใช่ค่ะเพิ่นบ่มีอันนี้ติดเนาะเลยบ่ฮู้ บาดบักม่วงเขาเอิ้นบักม่วงหยังนี่
ม่วงหยังดอก ม่วงคือกันม่วงสร้าง
บักม่วงสร้างอืมเดี๋ยวสิมาขอซิมหน่อยๆ
เสียบกับหน่วยเฮิมมันเด้อ
<laughs>
กระตานี่สิโยกเด้อ
อันนี้บ้านไหนนี่
อันนี้หมู่สิบจ้า
อันนี้หมู่สิบซิมก่อนเบิด <laughs> โอ้ย
ถวายพระแล้วซิมได้
มามาทั้งผีหมูเห่า อันนี้อันนี้เขาเอิ้นลูกอีหยังเจ
อันนี้ก็คือหมักม่วงเหี่ยว
บักบักงูเงี้ยว
เหี่ยว
อุ้ยมันยาวปานนี้แต่
แมนจ้า
มันยาวหรือเอามาต่อกันเอา
เอามันยาวจ้ามันยาว
มันยาวหรือเอามาต่อกัน ป้าดโตอีพออีเมข่อยบ่เคยเห็นบักงูเงี้ยวยาวปานนี้ ป้าด อันนี้คือมันแก่เหรอบ่คะนี่
ยัง ยังหมุนให้
โอ
โอ้ยยาวม้าก
ย อ๋อทำเป็นพญานาคอุ้ยไอเดียมากค่ะทุกคนคาบบักละมุด งามละคาบบักละมุดพร้อมไปเดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปจ้ะ มาเบิง อันนี้เขาเอิ้นลูกอีหยังคะ บักต้อง ฟักทองฟักทองแต่มันไม่เหมือนฟักทองบ้านเราเนาะมันเป็นพันธุ์ของที่ไหนคะ เป็นพันธุ์ของที่ไหนคะ
ถามเจ้าของนี่
ฮ โอ้ยอันอันนี้คือมันสุกแล้วบ่ อันนี้คือมันสุกแล้วบ่แม่
หลบหลบ
ของเพิ่น
ครับสำหรับ
บ่
พี่น้องท่านใดนะครับที่ จะติดตาม
มันสุกหรือยัง มันยังไม่สุก
ติดตามชมหรือติดตามกิจกรรมดีๆสวยๆงามๆนะครับก็สามารถที่จะติดตามได้ในช่อง
มันยังไม่สุก
เพจเพจแล้วก็ YouTube นะครับ
ทนาย ทนายคอยที่รอแต่ อ่าซาซา